นิทานเรื่อง ก้อนหินประหลาด ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่ที่มีแต่ความเงียบสงบ ผู้คนก็อยู่กันอย่างมีความสุข ชาวบ้านที่นี่มีอาชีพเลี้ยงแกะ บ้างก็ทำไร่ข้าวโพด และปลูกมันสำปะหลัง เนื่องจากพื้นที่แห่งนี้อยู่ติดตีนเขา จึงค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ แม้จะอยู่ห่างไกลตัวเมืองมาก แต่คนที่นี่ก็มีความสุขกับวิถีชีวิตที่เป็นอยู่ ตามีกับยายบัว ก็เป็นคนหนึ่งที่มีอาชีพเลี้ยงแกะ แกจะมีหมาอยู่สองสามตัว คอยต้อนแกะไปกินหญ้าในทุ่งกว้าง และหมาแสนรู้ของแก มันก็จะต้อนแกะเข้าคอกในช่วงเวลาเย็น เป็นแบบนี้ทุกวัน ตายายแค่คอยสั่งมันเท่านั้น สองคนตายายจึงมีเวลาปลูกมัน ปลูกข้าวโพด เพื่อหารายได้เสริมอีกทาง วันหนึ่ง ขณะที่สองคนตายายกำลังหักข้าวโพดอยู่ในไร่ แกก็ได้ยินเสียงหมาสองตัว มันเห่าเสียงดังไม่ยอมหยุด ทั้งสองจึงรีบไปดูก็พบว่า มีหมาจิ้งจอกมาด้อมด้อมมองมองอยู่ที่ชายป่า เพื่อหวังจะมากินแกะของแก ตาเห็นดังนั้นก็คว้าปืนยาวยิงขึ้นฟ้า จนฝูงหมาจิ้งจอกวิ่งเข้าป่าไป แล้วก็พูดด้วยความสะใจว่า น้อย พวกแกรู้จักข้าน้อยไปซะแล้ว ถึงข้าจะแก่ แต่ข้าก็ยังมีไฟอยู่นะเว้ย ยายว่ามันต้องมาอีกแน่ๆเลยตา เราจะเอายังไงกันดี ถ้าคืนปล่อยไว้ แกะของเราก็คงต้องเป็นอาหารมันแน่ๆเลย ยายพูดเสริมขึ้น ตามียืนขมวดคิ้ว ใช้ความคิดอย่างหนัก และคืนนั้นทั้งคืน แกก็ครุ่นคิดว่าจะป้องกันหมาจิ้งจอกเหล่านั้นยังไงดี เช้ามา แกก็ออกไปเดินสำรวจบริเวณชายป่า ที่หมาจิ้งจอกมันออกมาหากิน พบรอยเท้าหมาป่ามากมาย และเหมือนว่าพวกมันจะมาซุ่มอยู่บริเวณนั้นนานแล้ว ตามีจึงคิดว่าถ้าแกทำคอกล้อมทุ่งหญ้าไว้ คงจะช่วยป้องกันหมาจิ้งจอกได้ระดับหนึ่ง ต่อมาตากับยายจึงได้ช่วยกันตัดไม้ไผ่มาล้อมรอบทุ่งหญ้าเอาไว้ แม้จะไม่กว้างใหญ่มากนัก แต่ก็ใช้เวลาทำอยู่หลายวัน และที่สุดก็เสร็จสมบูรณ์ ทุ่งหญ้าอันเขียวขจีที่กว้างประมาณห้าไร่ พร้อมกระท่อมเล็กๆ ก็ถูกล้อมรั้ว สูงถึงระดับอก ด้วยไม้ไผ่มัดต่อๆกันไปโดยรอบ แกมั่นใจว่าพวกหมาจิ้งจอกจะไม่มากินแกะของแกได้อย่างแน่นอน เท่านี้ตากับยายก็ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้ว แกเลยวางใจไปทำไร่ข้าวโพดตามปกติ ระหว่างนั้นก็ไม่มีหมาจิ้งจอกมากวนใจจริงๆ แกะก็ยังอยู่ครบทุกตัว สองเดือนต่อมา ลูกสาวของแกก็พาหลานชาย มาอยู่กับตายาย เพราะเป็นช่วงปิดเทอม หลานชายคนนี้ชื่อว่าภูผา อายุแปดขวบ แต่เป็นเด็กที่เก่งกล้าไม่กลัวอะไร พ่อแม่จะพามาอยู่กับตายายทุกปี พอเปิดเทอมก็มารับกลับเข้าเมืองเพื่อไปเรียนต่อ แต่ปีนี้ภูผาไม่ได้มาคนเดียว แต่พาน่านฟ้าซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องมาอยู่ด้วย ทั้งสองคนอายุไล่เลี่ยกัน และมีนิสัยคล้ายกัน เมื่อมาอยู่ที่บ้านตายาย สองคนพี่น้องก็จะช่วยเลี้ยงแกะให้ตากับยาย แต่ในบางวันก็จะขอตากับยายไปล่าสัตว์ในป่าใกล้ๆแถวนั้น เด็กน้อยสองคนในชุดทะมัดทะแมงพร้อมคันธนูสะพายหลัง ออกเดินทางเข้าไปในป่า เขารู้ว่าแถวนั้นมีกระต่ายชุกชุม เด็กน้อยทั้งสองเดินมุ่งหน้าเข้าไปในป่าที่เป็นป่าโปร่ง มีต้นไม้สูงใหญ่ให้ความร่มรื่นได้เป็นอย่างดี ไม่นานภูผาก็เห็นกระต่ายน้อยกระโดดเล่นไปมาอยู่ไกลๆ จึงได้สะกิดน่านฟ้าแล้วพากันย่องเข้าไปช้าๆ เมื่อใกล้จะถึงตัวกระต่ายน้อยมันก็รู้ตัว รีบกระโดดหนีไปเรื่อยๆ เด็กน้อยสองคนก็ไม่ละความพยายาม ยังไล่ตามมันไปเรื่อยๆเช่นกัน มารู้ตัวอีกทีก็มายืนอยู่กลางป่าลึก สองพี่น้องมองหากระต่ายน้อยก็ไม่เจอ นี่เรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงวะ ภูผา ข้าว่าเราหลงทางแล้วละ นั่นสิ ข้ามาที่นี่บ่อย แต่ก็ไม่เคยมาถึงที่นี่เลย ภูผาตอบ ตอนนั้นทั้งสองเริ่มมองหาทางออก แล้วจู่ๆก็มีแสงแวววาววูบวาบ ส่องขึ้นมาจากก้อนหินขนาดใหญ่ เด็กทั้งสองเดินเข้าไปดูใกล้ๆ ปรากฏว่ามันคือวิหารโบราณอายุราวพันปีเห็นจะได้ มีตะไคร่น้ำเกาะอยู่ และมอสเล็กๆขึ้นเต็มไปหมด เมื่อเข้าไปใกล้ๆ แสงนั้นก็หายไป ภูผาเห็นก้อนหินเล็กๆวางแปะอยู่ที่ก้อนหินใหญ่นั้น เขาเห็นว่ามันสวยดี เลยหยิบมันออกมา ตั้งใจว่าจะเอาไปเล่นเป็นของเล่น แล้วสองพี่น้องก็หาทางออกจากป่าทึบแห่งนั้น โดยการเดินลัดเลาะไปเรื่อยๆ แล้วน่านฟ้า ก็เห็นกวางตัวหนึ่ง มันยืนจ้องมองทั้งสอง แล้วเดินไปข้างหน้า แล้วก็เหลียวหลังกลับมามอง เหมือนจะบอกเด็กทั้งสองว่าให้ตามมันไป เด็กทั้งสองจึงรีบเดินตามกวางตัวนั้นไป ระหว่างนั้นบรรยากาศก็เริ่มมืดค่ำแล้ว เจ้ากวางตัวนั้นไปหยุดอยู่ที่กระท่อมกลางป่าหลังหนึ่ง ทั้งสองจึงเข้าไปที่กระท่อม และทักทายชายชราเจ้าของกระท่อมนั้น ซึ่งแกกำลังย่างเนื้อบนเตาถ่านสีแดงที่คุกรุ่น เนื้อที่เสียบไม้ไผ่มีหนังเหลืองกรอบน่ากิน ส่งกลิ่นหอมจนเด็กทั้งสองต้องกลืนน้ำลายด้วยความหิว ชายชราจึงยื่นเนื้อย่างให้เด็กคนละไม้ เอา หิวกันละสิ กินซะ แล้วคืนนี้ก็นอนที่นี่แหละ ห้ามเดินทางต่อในช่วงกลางคืน เดี๋ยวเสือจะคาบไปกินเอา ภูผาและน่านฟ้าสองพี่น้องจึงขอบคุณตาแก่คนนั้นที่ให้ที่พัก และยังให้อาหารกินอีก คืนนั้นทั้งสองได้นอนค้างคืนหนึ่งคืน จนเช้าวันรุ่งขึ้น หมาของตายายก็มาเลียหน้าเลียตา จนทั้งคู่รู้สึกตัว ทั้งนี้ตากับยายก็ได้ออกตามหาหลานชายทั้งสองทั้งคืน พร้อมกับหมาต้อนแกะที่เลี้ยงไว้ด้วยความเป็นห่วงหลานชาย แล้วหมาก็เป็นหมาในพื้นที่ และจมูกของมันก็ดีเยี่ยม จึงดมกลิ่นมาเรื่อยๆ จนมาเจอเด็กทั้งสอง นอนอยู่กลางป่า โดยที่กระท่อมของชายชราแก่ก็หายไป สร้างความแปลกใจให้เด็กทั้งสองเป็นอย่างมาก ที่สุดแล้ว สองคนก็กลับถึงบ้านอย่างปลอดภัย ภูผาและน่านฟ้าเล่าเรื่องราวในป่าให้ตากับยายฟัง แล้วภูผาก็นำหินก้อนกลมๆมนๆแบนๆ ออกมาให้ยายดู บอกว่าทีแรกมันมีแสง แต่พอเข้าไปใกล้ๆ แสงนั้นก็หายไป กลายเป็นหินธรรมดา เขาจึงได้เก็บมาด้วย เพราะเห็นว่ามันสวยดี ตายายดูดูแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรพิเศษ มันก็คือหินทรงกลมแบนๆเท่านั้นเอง จึงได้ให้หลานเอาไปเล่นตามประสาเด็ก แต่พอเช้าวันรุ่งขึ้นของอีกวันหนึ่ง ตายายก็พบว่า แกะทุกตัวในคอกนอนหมดสติ คล้ายกับพวกมันหลับลึก ไม่มีตัวไหนตื่นขึ้นมาสักตัวเดียว ทุกตัวนอนแน่นิ่ง โดยไม่ทราบสาเหตุ ตา นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมแกะของเราถึงได้หลับไม่ตื่นอย่างนี้ตาเอ้ย นั่นสิยาย นี่มันเกิดอาเพศอะไรกันแน่ ตาเองก็ไม่รู้สาเหตุ แต่ในขณะที่ทุกคนกำลังกลุ้มใจ คุณยายก็นึกอะไรขึ้นได้ สมัยเด็กๆ พ่อกับแม่เคยเล่าให้แกฟังว่า เมื่อหลายร้อยปีก่อน ในป่าทึบที่ลึกเข้าไปในหุบเขา มีวิหารอยู่แห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นที่นับถือของชาวบ้านในยุคนั้น และในวิหารแห่งนั้น จะมีหัวใจของเทพีแห่งป่าประทับอยู่ในหินของกำแพงวิหาร และเชื่อกันว่า หากผู้ใดนำหัวใจของเทพีออกมาจากกำแพงหิน ผู้นั้นจะพบเจอสิ่งแปลกประหลาดที่คาดไม่ถึง ตอนนี้นี่เอง คุณยายจึงนึกถึงก้อนหินเล็กๆ ที่หลานชายหยิบติดมือมาด้วย จึงรีบไปหาหลานชาย และนำหินก้อนนั้นไปคืนไว้ที่เดิม ตายายและหลานชายทั้งสอง จึงพากันเข้าไปในป่าแห่งนั้นอีกครั้ง เพื่อจะนำหัวใจของเทพีแห่งป่าไปไว้ที่เดิม แต่ทั้งสี่คนก็เดินหาวิหารเก่าแห่งนั้นอยู่หลายชั่วโมง แต่ก็ไม่พบ จนไปเจอกระท่อมร้างแห่งหนึ่ง จึงได้อาศัยพักค้างคืน เพราะค่ำมืดแล้ว คืนนั้นขณะที่ทุกคนกำลังนอนหลับสนิท ก็ได้มีหญิงสาวคนหนึ่ง มายืนเรียกภูผาที่หน้ากระท่อม เมื่อได้ยินเสียงคนเรียก เด็กน้อยก็รีบออกไปดูที่หน้ากระท่อม พบหญิงสาวคนหนึ่ง กวักมือเรียกและให้เขาเดินตามไปในที่แห่งหนึ่ง เด็กชายก็เดินตามไปเหมือนโดนมนต์สะกด เมื่อไปถึงที่แห่งหนึ่ง ซึ่งก็เป็นวิหารเก่าแก่ ที่พวกเขาตามหามาทั้งวันแต่ก็ไม่พบ เด็กชายได้นำหินทรงกลมแบนๆ แปะลงไปที่เดิม และมันก็เกิดแสงจ้าออกมา จนเด็กชายต้องยกมือขึ้นมาบังตา ตอนนี้นี่เอง ภูผาก็รู้สึกตัว แล้วรีบวิ่งตามหาตากับยาย และน่านฟ้า พร้อมร้องตะโกนเรียกไปตลอดทาง ตอนนั้นตายายก็รู้สึกตัว และได้ยินเสียงหลานชายพอดี ทั้งสองจึงได้เจอกัน และเมื่อรู้ว่าภูผาได้นำหินไปคืนที่เดิมแล้ว ทุกคนก็โล่งใจ จึงได้พากันออกจากป่าแห่งนั้น ซึ่งก็เป็นเวลาเช้าพอดี เมื่อไปถึงบ้านก็เกิดสิ่งมหัศจรรย์ขึ้น คือแกะทุกตัวได้ฟื้นกลับมาเป็นปกติ ไม่มีตัวไหนตายเลยสักตัวเดียว พวกมันกินหญ้าอย่างเพลิดเพลินเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ส่วนหมาที่เลี้ยงแกะก็ยังคงเฝ้าดูแกะตามปกติ ไม่ได้ตื่นกลัวแต่อย่างใดเลย และเป็นที่น่าแปลกที่ตั้งแต่นั้นมา สองตายายก็ไม่เจอหมาจิ้งจอกลงมาด้อมๆมองๆแกะของพวกเขาอีกเลย และเมื่อช่วงปิดเทอมมาถึง พ่อกับแม่ก็ไปรับภูผาและน่านฟ้ากลับเข้าไปในเมือง ตากับยายก็ใช้ชีวิตตามปกติกับฝูงแกะที่น่ารักของแกอย่างมีความสุข และไม่เคยเข้าไปในป่าทึบแห่งนั้นอีกเลย เรื่องก้อนหินประหลาดก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง สวัสดีค่ะ